96123 คุณพี่กระเป๋าสะพายคุณผู้ชาย รุ่นนี้เป็นรุ่นคลาสสิกฐานกระเป๋าอยู่ที่ 11 นิ้วค่ะ ความสูง 11 นิ้วเช่นเดียวกัน และความหนาค่ะอยู่ที่ 3 นิ้วเต็ม 11 คูณ 11 ค่ะตัวนี้นะคะ ฝาปิดกระดุมแม่เหล็ก ด้านในเป็นงานหนังวัวแท้ทั้งแผ่นค่ะนะคะ ตัวกระเป๋าด้านในจะประกอบด้วย 2 ลอนค่ะ มี 2 ช่องซิปนะคะ ตัวนี้ โอ้ยขออภัย คุณพี่ซิปหน้าซิปหลักนะคะ ผ้าซับในเป็นงานผ้าพรีเมียม ช่องใช้งานค่ะ คุณพี่ตัวนี้ซิปหลักนะคะ เปิดไปด้านใน จะมี2 pocket ให้2 pocket ตามด้วย ซิปด้านหลังอีก1เส้นนะคะ ตัวนี้สามารถใส่แท็บเล็ตค่ะ หน้าจอ 11 นิ้วได้เลย กัญญาใส่แบบ นี่2เครื่องพร้อมกัน ซิปด้านหน้าอีก1เส้น ช่องใช้งานตัวนี้เนี่ยเป็นซิปทั้ง2ชั้นเลย ราคาป้ายเต็มของเขาอยู่ที่ 4,000 บาทนะคะ ราคา CF คือ 2,690 นะคะ ความหนาของสายสะพายค่ะอยู่ที่ 1 นิ้วครึ่ง สะพายของหนักได้ อันนี้ไม่บาดไหล่ 3 สีพร้อมส่งค่ะคุณพี่ สีที่ 1 ค่ะ คุณพี่สีดำค่ะ สีที่ 2 ค่ะ สีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลตัวนี้จะออกน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ น้ำตาลช็อกโกแลต และสีสุดท้ายค่ะ คุณพี่คือสีแทนค่ะ สี